จ้า เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูงามมาพบกับหนูเป็นวันที่ 3 แล้วใช่ไหมลูก วันนี้คุณครูมีคณิตศาสตร์ จงใส่เครื่องหมายบวกหรือลบนะคะ นักเรียนดูสิคะ คุณครูมีตัวเลขหมดเลย แต่ยังไม่ได้ใส่เครื่องหมายเลยใช่ไหมคะ ว่าจะใส่บวกหรือลบดีนะ นักเรียนดูข้อแรกนะคะ ข้อ 1 15 แล้วคุณครูยังไม่มีเครื่องหมายเลย แล้วคุณครูก็มีเลข 5 แล้วคุณครูก็เท่ากับ 20 ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียน เอ๊ะ เราจะใส่บวกหรือลบดี นักเรียนฟังครูเลยนะคะ ถ้าเป็นเลขใส่เครื่องหมายบวกหรือลบ มันจะมีเลขแถวหน้าใช่ไหมคะ แถวหน้าก็คือ 15 17 12 16 14 13 18 14 11 19 นี่เขาเรียกแถวหน้าหมดเลยนะลูกนะ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมคั่นกลาง แล้วก็มีแถวที่ 2 แถวที่2ครูก็จะเป็นเลข 5 เลข 8 เลข 4 เลข 5 เลข 8 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 6 เลข 5 ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือแถวที่ 2 นะคะ แล้วคุณครูก็จะมีเท่ากับ พอมีเท่ากับเสร็จปุ๊บ คุณครูก็จะมีแถวที่ 3 ก็จะมี 20 เลข 9 เลข 8 21 เลข 6 เลข 7 25 22 เลข 5 24 นั่นคือแถวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแถวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นักเรียนฟังคุณครูเลยนะคะ คุณครูจะบอกเทคนิคให้ในการใส่เครื่องหมายบวกหรือลบนะคะ นักเรียนดูแถวที่ 1 ก็คือแถวแรกนะคะ กับแถวข้างหลังก็คือแถวที่ 3 แถวที่ 2 ไม่ต้องดูเลยนักเรียน แถวที่ 2 ที่เป็นเลข 5 เลข 8 เลข 4 ไม่ต้องดูเลยนะคะ หนูดูแถวแรกกับแถวสุดท้ายนะคะ นักเรียนจำไว้เลย ถ้าตัวแรกแถวแรกนี่เขาเรียกตัวแรกนะคะ น้อยกว่าตัวหลังนะคะ น้อยกว่าตัวหลังก็คือตัวแรกเป็น 15 ใช่ไหมลูก ตัวหลังคือ 20 ใช่ไหมคะ 15 นักเรียนว่าน้อยกว่าหรือมากกว่า 20 คะ ค่ะ 15 จะน้อยกว่า 20 ใช่ไหมคะ นักเรียนใส่เครื่องหมายบวกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลัง ตัวที่ 1 แถวแรกเลยนะคะ ก็คือแถวที่ 1 กับแถวที่ 3 แถวที่ 2 ไม่ต้องไปสนใจนะลูกนะ นักเรียนก็จะได้เป็นเห็นไหมคะ 15 น้อยกว่า 20 นะคะ ให้ใส่เครื่องหมายบวกไปเลย แต่ถ้าตัวหน้ามากกว่าตัวหลังนะคะ มากกว่าตัวหลังก็คือเห็นไหมคะ ตัวหน้าคือ 17 ใช่ไหมลูก ตัวหลังคือเลข 9 ใช่ไหมคะ นักเรียนว่า 17 มากหรือน้อยกว่า 9 คะ ค่ะ 17 จะมากกว่า 9 ถูกไหมคะ จำไว้นะคะว่าถ้าตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง ให้ใส่เครื่องหมายลบลงไปได้เลย แบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็น 17 ลบออก 8 ก็เท่ากับเลข 9 เห็นไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนมาเช็คได้ลูกว่าถูกไม่ถูก เดี๋ยวนักเรียนมาลองเช็คดูนะคะ ถูกต้องแน่นอนนะคะ ต่อไปนักเรียนว่าตัวแรกเลขอะไรคะ 12 ถูกต้องไหมคะ ตัวหลังคือเลขอะไรลูก ค่ะ ตัวหลังคือเลข 8 ใช่ไหมคะ หนูว่า 12 มากกว่า 8 หรือน้อยกว่า 8 คะ ค่ะ ตัวหน้าจะ มากกว่าลูกมากกว่าขอโทษนะลูกนะ 12 จะมากกว่าเลข 8 ใช่ไหมคะ คุณครูบอกแล้วถ้ามากกว่าหนูใส่เครื่องหมายลบลงไปได้เลยนะคะ ก็เป็น 12 ลบออก 4 ก็เท่ากับ 8 เห็นไหมคะ ต่อไปข้อ 4 ตัวแรกเลขอะไรลูก เลข 16 ถูกต้องไหมคะ ตัวหลังละลูก ค่ะ ตัวหลังเลข 21 ใช่ไหมคะ หนูว่า 16 น้อยกว่าหรือมากกว่า 21 ลูก ค่ะ ถูกต้องค่ะ 16 จะน้อยกว่า 21 ใช่ไหมคะ เอ๊ะ เมื่อกี้คุณครูงามบอกแล้วนะว่า ถ้าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลัง ใส่เครื่องหมายอะไรลูก ถูกต้องค่ะ ใส่เครื่องหมายบวกลงไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็น 16 บวกด้วย 5 ผลลัพธ์ก็คือ 21 เห็นไหมคะ ต่อไปข้อ 5 ตัวแรกเลขอะไรลูก เลข 14 ใช่ไหมคะ เลข 14 ตัวหลังละลูก ค่ะ ตัวหลังคือเลข 6 ใช่ไหมคะ ก็ 14 หนูว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า 6 ลูก ถูกต้องค่ะ 14 จะมากกว่า 6 ใช่ไหมคะ เอ๊ะ คุณครูงามบอกแล้วนะ ถ้ามากกว่าใส่เครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใส่เครื่องหมายลบลงไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็น 14 ลบ 8 นะคะ ผลลัพธ์ก็คือเลข 6 ถูกไหมคะ อ่านดูข้อ 6 ข้อ 6 อีกสักข้อหนึ่ง ข้อ 6 ตัวแรกเลขอะไรลูก ถูกต้องค่ะ ตัวแรกเลข 13 แล้วตัวหลังล่ะลูก ตัวหลังคือเลขอะไรลูก ค่ะ ตัวหลังคือเลข 7 นะคะ 13 หนูว่า 13 เนี่ย มากกว่า หรือน้อยกว่าเลข 7 คะ ถูกต้องค่ะ เลข 13 มากกว่าเลข 7 ถูกต้องไหมคะ คุณครูบอกแล้วมากกว่ามากกว่า มากกว่าใส่เครื่องหมายอะไรลูก ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใส่เครื่องหมายลบลงไปนะคะ ก็จะเป็น 13 ลบออก 6 ผลลัพธ์คือเลข 7 ถูกต้องไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปข้อ 7 ตัวแรกเลขอะไรลูก ค่ะ ตัวแรกเลข 18 ถูกต้องไหมคะ ตัวหลังละลูก ค่ะ ตัวหลัง 25 18 น้อยกว่า 25 หรือมากกว่า 25 ลูก ค่ะ 18 น้อยกว่า 25 ถูกต้องไหมคะ ค่ะ ถ้าน้อยกว่าคุณครูให้ใส่เครื่องหมายอะไรนะ ถูกต้องค่ะน้อยกว่าใส่เครื่องหมายบวกนะคะน้อยกว่าใส่เครื่องหมายบวกนะคะหนูก็ทำจนถึงข้อ10เลยนะลูกนะให้ดูแถวหน้ากับแถวที่3ก็คือแถวหลังสุดเลยนะคะถ้าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลังใส่เครื่องหมายบวกได้เลยนะคะแต่ถ้าตัวหน้ามากกว่าตัวหลังใส่เครื่องหมายลบได้เลยนะคะหนูลองทำนะคะทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูดูด้วยนะลูกนะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายลูก
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอคุณครูเป็นวันที่2แล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านภาษาไทย จงเติมคำที่ใช้สระอัวนะคะ ใบอะไรคะ บัวนะคะ เติมบออัว บัว อ่านว่าใบบัวนะคะ ตัวที่2ค่ะ อ๋อ เอา เขา เขาอะไรคะ สระอัว วอ อัว วัวนะคะ อ่านว่าเขา วัวนะคะ ต่อไปค่ะ ตออา ตา ตาอะไรคะ สระอัว มัวนะคะ มอ อัว มัวนะคะ ต่อไปค่ะ ครูมีเว้นไว้ข้างหน้าแล้วมีผอผูผูโท คู่ เติมคำว่าอะไรคะ คู่ ตอ อัว ตัวนะคะ ตัวอะไรคะ คู่ ครูเว้นข้างหน้าอีกแล้ว มีงอเอีย เงีย เติมคำว่าอะไรคะ งัวนะคะ งออัว งัว อ่านว่างัว เงียนะคะ ต่อไปครูเว้นข้างหน้าอีกแล้ว แล้วมีผีนะคะ เติมข้างหน้าว่าอะไรคะ สระอัว เด็กๆรู้ไหมคะ อัวนะคะ กอ ลอ อัว กลัวนะคะ กลัวอะไรคะ ผีนะคะ ต่อไปค่ะ กออีนอ กิน กินอะไรคะ ครูเว้นไว้สระอัว ถออัว ถัว ถัวเอก ถั่ว กินอะไรคะ กินถั่ว ครูเว้นข้างหน้า มีใจให้นะคะ เด็กๆต้องเติมคำว่าอะไรคะ อะไรใจคะ ใช่แล้วค่ะ หัว อ๋อ อัว หัว อ่านว่าหัวอะไรคะ หัวใจนะคะ ทีนี้ครูมีคำอีกแล้ว น้อมนำนำโท น้ำ แล้วครูขีดข้างหลังน้ำอะไรเอ่ย น้ำท่วมนะคะ ทออัวมอท่วม ท่วมเอก ท่วมนะคะ ต่อไปค่ะ คอโอนอ คน คนอะไรที่มีตังเยอะๆคะ คนรวยนะคะ สะกดรอ อัว ยอ รวยนะคะ ต่อไปค่ะชอโอกอ ชก เติมคำว่าอะไรคะครูเว้นไว้ชกอะไรคะสระอัว มวยนะคะมออัวยอ มวยนะคะ คำต่อไปค่ะครูขีดข้างหน้า แล้วอ่านว่าดออาวอดาวเติมคำว่าอะไรคะ ดวงนะคะดออัวงอดวง ดวงดาวนะคะต่อไป สออีสีสีอะไรคะสระอัว ใช่แล้วค่ะสีม่วงมออัวงอม่วงม่วงเอกม่วงนะคะไม่เอกตรงมอม้าเลยนะคะ ต่อไปตัวต่อไปค่ะครูขีดข้างหน้าอีกแล้วเรามีเลขรอเอขอเลขเติมคำว่าอะไรคะเด็กๆบวกนะคะบออัวกอ บวกบวกเลขนะคะ ต่อไปค่ะปรอะประ ปะอะไรเอ่ย เด็กๆคิดได้ไหมคะปะกรวดนะคะกออัวดอ อวดนะคะประกวดนะคะ ต่อไป สอไอใสใสเอกใส่ใส่อะไรคะเวลาเด็กๆร้อนแสงแดดมันร้อนเด็กๆใส่อะไรคะ หมวกนะคะหอมออัวกอ หมวกใส่หมวกนะคะ ต่อไปค่ะทอโอบอ ทบทบอะไรคะ ใช่แล้วค่ะทบทวนทออัวนอทวนนะคะ ต่อไปค่ะทออำทำทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะทำสวนสออัวนอสวนทำสวนนะคะต่อไป ขอไอไข ไขอะไรคะเป็นเครื่องมือของช่าง ไขควงใช่แล้วค่ะคออัวงอ ควงไขควงนะคะมออะมะมะอะไรคะที่เป็นผลไม้ มะม่วงนะคะมออัวงอม่วงม่วงเอกม่วงมะม่วงนะคะ ต่อไปครูขีดข้างหน้าแล้วมีหอรอเอื้อเหลือ ข้างหน้าเติมคำว่าอะไรคะ ช่วยนะคะชออัวยอช่วยช่วยเอกช่วยช่วยเหลือนะคะ ต่อไปข้างหน้าครูเว้นอีกแล้วมีนออนอ นอนเติมคำว่าอะไรคะเด็กๆง่วงนะคะงออัวงอง่วงง่วงเอกง่วงง่วงอะไรคะง่วงนอน ต่อไปค่ะปอเอะนอเป็นอะไรคะ ห่วงนะคะหออัวงอหวงหวงเอกห่วงนะคะ ต่อไปครูเว้นข้างหน้า แล้วมีขออาวอขาวขาวโท ข้าวนะคะ เติมว่าอะไรคะเด็กๆรวงข้าวนะคะรอ อัวงอ รวงนะคะ อ่านว่ารวงข้าว เด็กๆเติมได้ไหมคะ เด็กๆเติมได้แล้ว ส่งการบ้านมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูมาพบกับหนูเป็นวันที่ 3 แล้วนะ วันนี้คุณครูจะให้หนูทำจงขีดเส้นใต้คำแปลที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูข้อ1ซิข้อ 1 อ่านว่าแกะตัวผู้ แกะตัวผู้ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ TUB หรือ TUP คะ ค่ะ แกะตัวผู้เรามาสะกดกันสิคะ แกะตัวผู้สะกดว่า TUP ทับ แกะตัวผู้นะคะหรือว่าขีดเส้นใต้คำว่าทับแกะตัวผู้นะคะ ต่อไปคำที่สองแมลง แมลง bug หรือ back คะ bug หรือ back นะ bug bug สะกดว่ายังไง B U G bug แมลงก็หาคำว่า bug แล้วขีดเส้นนะคะ ข้อ 3 นะคะก๊อกน้ำก๊อกน้ำ tap หรือ top คะ ค่ะ tap สะกด tap ว่าไงลูก T A P tap ก๊อกน้ำหนูขีดเส้นใต้คำว่า tap ให้คุณครูนะคะ หนูสะกดแล้วหนูก็ขีดนะคะ ต่อไปคำว่ากอด กอด hen หรือ hug คะ hug สะกดว่าไงคะ hug H U G hug hug แปลว่า กอดนะคะ แปลว่ากอด หนูขีดเส้นใต้คำว่า hug นะคะ ต่อไปลูกสุนัข ลูกสุนัข dog หรือ pup คะ ค่ะ pup นะคะ pup ลูกสุนัข สะกดพร้อมกันเลยลูก P U P pup ลูกสุนัขนะคะ ก็ขีดเส้นใต้ ต่อไปเหยือก เหยือก jug หรือ jar คะ ค่ะ jug นะคะ jug J U G jug แปลว่าเหยือกนะคะ แปลว่าเหยือก ต่อไป7พรม พรม rat หรือ rug คะ ค่ะ rug พรม สะกดพร้อมกัน R U G rug แปลว่าพรมนะคะ ขีดเส้นใต้ให้ถูกนะลูกนะ ข้อ 8 ถ้วย ถ้วย cup หรือ cop คะ cup สะกดสิคะ cup มีอะไร C U P cup ถ้วยนะคะ ขีดเส้นด้วยนะคะ ต่อไปลูกสัตว์ ลูกสัตว์ cub หรือ cap คะ ค่ะ cub ลูกสัตว์นะคะ สะกดพร้อมกัน C U B cub ลูกสัตว์นะคะหนูขีดเส้นใต้คำว่า cub นะคะคำสุดท้ายอ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำ tub หรือทับคะค่ะต้องเป็น tub นะคะสะกดพร้อมกันลูก T U B tub อ่างอาบน้ำนะคะหนูขีดเส้นใต้ให้คุณครูนะลูกนะเห็นไหมคะว่าคุณครูจะทบทวนให้หนูนะคะเราก็เรียนซ้ำไปซ้ำมาคำศัพท์เราก็ซ้ำไปซ้ำมานะคะเพื่อเป็นการทบทวนนะลูกนะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ลูกบ๊ายบาย